ตอนที่เก้าหาซื้อร้านค้าในเมืองตั้งแต่วันที่หนิงฮวาได้ความรู้จากท่านเทพมา นางก็นำความรู้ที่ได้มาฝึกฝนให้กับคนบ้านหลินต่อจนตอนนี้บ้านหลินทุกคนสามารถต่อสู้กันได้บ้างแล้วนางหยิบแหวนมิติในห้างสรรพสินค้าของตนเองออกมาให้คนในครอบครัวของตน คนละหนึ่งวงหนิงฮวาได้นำเอาอาวุธสิ่งของรวมไปถึงยารักษาโรคใส่เอาไว้ในแหวนให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วไม่น่าเชื่อว่าห้างสรรพสินค้าของหนิงฮวาไม่ได้มีแค่ของจากโลกอนาคตเพียงอย่างเดียวแต่มันยังมีของทุกอย่างบนโลกใบนี้ด้วยตอนนี้สัญญาเช่าแผงเหลืออีกแค่สองวันหนิงฮวาได้ปรึกษาทุกคนแล้วและได้ตกลงกันโดยที่จะไม่เช่าแผงขายหมูปิ้งต่อวันนี้คงยังมีคนมาหาซื้อหมูปิ้งและน้ำสมุนไพรเป็นแถวยาวเช่นเคยหนิงฮวาบอกให้ท่านแม่และพี่ชายของตนขายของไปก่อนเพราะตอนนี้ใกล้จะขายหมดแล้วท่านแม่พี่ใหญ่พี่รองเจ้าคะ ข้ากับท่านพ่อจะออกไปหาซื้อร้านค้าก่อนนะเจ้าคะทุกคนเมื่อได้ยินหนิงฮวาบอกก็พยักหน้าให้หนิงฮวากับเฟยเทียนเดินไปที่จวนท่านเจ้าเมืองเพื่อไปติดต่อขอดูที่ว่างสำหรับร้านค้าภายในเมืองสองคนพ่อลูกเดินไปอย่างไม่เร่งรีบพวกเจ้ามาติดต่อเรื่องใด ทหารหน้าจวนเป็นคนถามเมื่อเห็นว่ามีสองพ่อลูกเดินตรงเข้ามาทางนี้พวกข้าอยากจะมาติดต่อเรื่องร้านค้าไม่ทราบว่าต้องติดต่อตรงไหนขอรับเฟยเทียนเป็นคนถามทหารยามหน้าจวนทหารยามพยักหน้าให้และได้บอกทางสำหรับการติดต่อเรื่องขอซื้อร้านค้าเฟยเทียนและหนิงฮวาทำความเคารพเพื่อขอบคุณ สองคนพ่อลูกเดินไปตามทางที่ทหารยามคนนั้นได้บอกเอาไว้เฟยเทียนเดินเข้าไปสอบถามที่ด้านหน้าห้องก่อนเป็นอันดับแรกขออภัยขอรับข้าอยากมาดูร้านค้าในเมืองขอรับเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ยินก็รีบให้การต้อนรับทันทีทั้งสองคนเดินตามเจ้าหน้าที่เข้าไปในห้องอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดนี้เป็นร้านค้าที่ท่านสามารถซื้อได้ขอรับเจ้าหน้าที่พูดอย่างสุภาพเฟยเทียนและหนิงฮวาดูข้อมูลแต่ละร้านอย่างละเอียดสองคนพ่อลูกช่วยกันดูร้านเกือบหนึ่งเคอทั้งสองเลือกคนละร้านกันดังนั้นหนิงฮวาจึงถามรายละเอียดทั้งสองร้านเมื่อได้ฟังรายละเอียด เฟยเทียนจึงเลือกเอาร้านที่บุตรสาวของตนเป็นคนเลือก ร้านนี้จะอยู่กลางเมืองเป็นร้านค้าที่มีคนสัญจรตลอดเวลาราคาค่อนข้างสูงร้านอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์หากต้องซ่อมแซมอาจซ่อมแซมแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นขอรับ ราคาร้านจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบตำลึงทองขอรับเฟยเทียนมองแบบร้านค้าที่อยู่ในมือพร้อมคิดในใจราคานี้ก็สมเหตุสมผลแล้วเพราะมันเป็นทำเลที่ดีมากท่านเจ้าหน้าที่เจ้ากะท่านสามารถพาพวกข้าไปดูร้านค้าแห่งนี้ได้หรือไม่เจ้ากะหนิงฮวาถามเจ้าหน้าที่พยักหน้าแล้วรีบตอบกลับอย่างยินดี ได้ขอรับเดินไปอีกไม่ถึงเคอก็จะถึงร้านนี้แล้วขอรับไม่ทราบว่าพวกท่านอยากจะขึ้นเกวียนหรือเดินเท้าไปขอรับเจ้าหน้าที่ถามอย่างสุภาพอสองคนพ่อลูกบอกว่าเดินไปก็ได้เพราะจะได้สำรวจบริเวณรอบๆไปด้วยเจ้าหน้าที่พยักหน้ารับและบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนที่รับผิดชอบในการเข้าไปสำรวจร้านค้า หากสนใจหรืออยากซื้อสามารถติดต่อเขาได้เลยเฟยเทียนและหนิงฮวาพยักหน้าให้ก่อนเดินออกจากจวนเจ้าเมืองมาทั้งสองเดินตามเจ้าหน้าที่คนใหม่ไปเรื่อยๆหนิงฮวาพยักหน้าอย่างพึงพอใจหากเป็นย่านนี้นางคิดว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของตนได้ ผู้คนก็พลุ่งพล่านและเป็นย่านการค้าตลอดเกือบทั้งสายหนิงฮวายิ้มให้บิดาของตนด้วยความพึงพอใจเฟยเทียนเมื่อสบตาบุตรสาวคนเหล็กก็รู้ทันทีว่าหนิงฮวาชอบร้านค้าตรงนี้มากข้าสนใจร้านนี้ขอรับเฟยเทียนบอกเจ้าหน้าที่ที่มาส่งพวกเขาดูร้านค้าเจ้าหน้าที่เมื่อได้ยินก็ยกยิ้มอย่างดีใจ ขอเชิญพวกท่านกลับไปที่จวนเจ้าเมืองก่อนขอรับทั้งหมดเดินทางกลับไปที่จวนเจ้าเมืองเพื่อไปทำเรื่องโอนร้านค้าหนิงฮวายิ้มให้บิดาอย่างอ่อนหวานถึงแม้การเริ่มต้นครั้งนี้ครอบครัวหลินจะจ่ายเงินค่าร้านค้าหลายร้อยตำลึงทองแต่หนิงฮวากลับคิดว่า มันคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้มต่อจากนี้จะเป็นการเริ่มต้นกิจการของบ้านหลินอย่างแท้จริงต่อไปหนิงฮวาจะพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิมตอนนี้ภายในหัวน้อยๆต่างคิดอะไรเต็มไปหมดจนไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเอาไว้กลับบ้านไปนางจะทบทวนและปรึกษากับคนในครอบครัวก่อนค่อยตัดสินใจอีกที สองคนพ่อลูกเดินออกจากจวนเจ้าเมืองไปด้วยรอยยิ้ม ท่านพ่อเจ้าคะข้าคิดว่าพวกเราไปปรึกษาในช่างซานกันดีกว่าเจ้ากะว่าทางนั้นสามารถเจียดคนมาปรับปรุงร้านค้าให้พวกเราได้หรือไม่หนิงฮวาพูดกับบิดาของตนอีกไม่กี่วันทางนายช่างซานก็จะเข้าไปปรับปรุงที่บ้านของเราแล้ว จากนั้นค่อยปรึกษาก็ยังไม่สายพรุ่งนี้หากพวกเรามาขายของในเมืองก็ทำการประกาศว่าทางบ้านหลินจะย้ายไปทำการค้าที่ร้านค้าใจกลางเมือง ทุกคนสามารถไปซื้อสินค้าบ้านหลินได้เช่นเคยหนิงฮวาบอกกับท่านพ่อว่าถึงร้านจะยังปรับปรุงไม่เสร็จแต่เราก็ยังสามารถไปขายของได้เพราะตรงหน้าร้านก็ยังสามารถใช้งานได้จากที่นางได้สำรวจมาก่อนหน้านี้บ้านหลินช่วยกันเก็บของและเดินทางกลับบ้านโดยใช้งานเจ้าโกโก้เหมือนเดิมหนิงฮวาเมื่อถึงบ้านก็นำน้ำวิเศษออกมาให้เจ้าโกโก้ของนางดื่มทันที เจ้าโกโก้ดื่มเยอะๆนะหนิงฮวาพูดกับมันทุกคนรู้ว่าหนิงฮวาสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้จึงไม่แปลกใจที่เห็นว่านางกำลังพูดคุยอยู่กับเจ้าโกโก้หนิงฮวาบอกทุกคนว่าจะเข้าไปในมิติสักพักแล้วจะออกมา นางจะเข้าไปดูเจ้าไทเกอร์เสียหน่อยเจ้าไทเกอร์ที่ว่าคือชื่อที่หนิงฮวาได้ตั้งให้กับสัตว์เลี้ยงตัวที่สองของบ้านหลินมันคือเจ้าเสือที่นางได้ช่วยเหลือเอาไว้นั่นเองทุกคนพยักหน้ารับหนิงฮวาเดินเข้าไปในบ้านเพื่อความปลอดภัยของตนเองหลังจากนั้นก็หายตัวเข้าไปในมิติของตนเองทันที เจ้าไทเกอร์ข้ามาแล้วหนิงฮวาตะโกนบอกเจ้าเสือหนุ่มที่ยังโตไม่เต็มวัยเมื่อเจ้าไทเกอร์ได้ยินเสียงเรียกของหนิงฮวาก็รีบวิ่งมาหานางด้วยความดีใจหนิงฮวาแอบคิดในใจว่ามันคือเสือหรือแมวกันแน่ออดอ้อนข้าเสียเหลือเกินหนิงฮวายกมือเล็กๆของตัวเองขึ้นเพื่อลูบหัวเจ้าเสือที่เข้ามาออดอ้อนนางทันทีหลังจากเข้ามาในมิติ อาการของเจ้าเป็นเช่นไรบ้างหนิงฮวาถามมันข้าไม่เป็นอะไรแล้วเจ้านายน้ำวิเศษมันยอดเยี่ยมมากหนิงฮวาได้ยินที่ไทเกอร์บอกก็พยักหน้าให้มันนางยิ้มให้กับเจ้าไทเกอร์อย่างน่ารัก เจ้าอยากออกไปด้านนอกกับข้าหรือไม่หรือจะอยู่ที่นี่ก่อนหนิงฮวาถามความสมัครใจของมัน นางไม่อยากบังคับจิตใจของใครหนิงฮวาเห็นว่ามันกำลังคิดจึงไม่ได้พูดอะไรปล่อยให้มันตัดสินใจเอาเองหากข้าออกไปจะไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่หนิงฮวานิ่งคิดกับคำถามของมันนางพยักหน้าให้มันและบอกออกไปว่าไม่เป็นอะไรหรอกหากเจ้าออกไปด้านนอกจะได้เฝ้าบ้านให้กับข้าด้วย เพื่อในอนาคตบ้านของข้าอาจจะมีคนที่ไม่ประสงค์ดีก็เป็นไปได้หนิงฮวายิ้มทันทีเมื่อได้ยินว่าเจ้าไทเกอร์อยากจะออกไปดูแลบ้านให้กับนางดีมากงั้นเจ้ารอข้าตรงนี้ก่อนข้าอยากจะสำรวจของภายในมิติอีกสักเล็กน้อยหนิงฮวาหัวเราะเบาๆเมื่อเห็นภาพเสือตัวโตพยักหน้าให้อย่างว่าง่าย นี่มันแมวน้อยชัดๆหนิงฮวาคิดในใจหนิงฮวาปล่อยให้ไทเกอร์นั่งรอนางอยู่ที่เดิมหนิงฮวาเดินไปใกล้บ่อน้ำวิเศษนางกวักเอาน้ำขึ้นมาแล้วดื่มลงคออย่างกระหายหนิงฮวายิ้มอย่างดีใจที่น้ำวิเศษนี้ทำให้นางหายไม่เป็นปลิดทิ้งหลังจากนั้นบ้านหลินก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติชาวบ้านที่ได้รับความช่วยเหลือจากบ้านหลินต่างก็กินดีอยู่ดีกันมากขึ้น เจ้าไทเกอร์แรกๆที่ออกมาด้านนอกผู้คนก็ตกใจกันเป็นอย่างมากแต่พอนานไปทุกคนก็เริ่มจะชินกับการอยู่ของมัน เพราะมันไม่เคยทำนิสัยดูร้ายใส่ใครในหมู่บ้านเลยบ้านหลินยังคงไปกลับในเมืองทุกวันเพื่อไปขายหมูปิ้งกับน้ำสมุนไพรหนิงฮวาเริ่มคิดสินค้าใหม่ที่จะนำมาขายได้แล้ว เหลือแค่ปรึกษาครอบครัวอีกทีตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบหนึ่งเดือนครึ่งบ้านหลังใหม่ของบ้านหลินก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วควาเออร์ชุดเตียงงอโต๊ะและตู้ต่างๆนายช่างซานบอกว่าวันนี้น่าจะนำทยอยมาส่งลูกจะให้จัดเรียงเลยหรือไม่หนิงฮวาที่กำลังตกอยู่ในความคิดก็สะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงของบิดา จัดเรียงในห้องได้เลยเจ้ากะท่านพ่อหนิงฮวาบอกรายละเอียดกับท่านพ่อแค่หนึ่งรอบท่านพ่อของนางก็สามารถจดจำรายละเอียดทั้งหมดได้แล้ว ท่านพ่อดีที่สุดหนิงฮวาออดอ้อนบิดาและชื่นชมท่านอย่างออกนอกหน้าเฟยเทียนเกาจมูกอย่างเขินอายที่บุตรสาวคนเล็กของตนชื่นชมเขาตรงๆหนิงฮวาหัวเราะเบาๆให้กับท่าทางของท่านพ่อที่แสดงออกมาอย่างน่ารักในสายตาของหนิงฮวาพี่ใหญ่พี่รองเจ้ากะทำอะไรกันอยู่หนิงฮวาเมื่อพูดคุยกับบิดาเสร็จก็เดินมาหาพี่ชายทั้งสองคนที่ตอนนี้กำลังนั่งคุยกันด้วยสีหน้าเคร่งเครียดไม่มีอะไรหรอกน้องเล็ก พวกพี่แค่กำลังปรึกษาเรื่องทั่วไปก็เท่านั้นหนิงหวงบอกออกไปเพื่อให้น้องเล็กได้สบายใจฮวาเออร์ไม่เชื่อพี่ใหญ่กับพี่รองมีอะไรทำไมไม่บอกข้าไหนพวกเราสัญญากันแล้วว่ามีอะไรจะไม่ปิดบังกันไงเจ้าคะหนิงฮวาทำหน้าน้อยใจออกมาทำให้พี่ชายทั้งสองคนหน้าเสียไปตามๆกันหนิงฮวาแอบยิ้มในใจว่าผู้ชายสมัยนี้ช่างใสซื่อเสียจริงแกล้งทำแค่นี้ก็ร้อนใจกันเสียแล้วไม่ใช่อย่างนั้นฮวาเออร์หนิงเหอร้อนใจรีบบอกน้องสาวออกไปด้วยท่าทีที่มีพิรุธอย่างเห็นได้ชัดงั้นพวกท่านก็ต้องบอกข้ามาว่ากำลังคุยอะไรกันอยู่หนิงฮวาแกล้งทำหน้าจริงจัง พร้อมทั้งกอดอกตัวเองอย่างเอาใจพวกพี่กำลังปรึกษากันเรื่องหาผู้คุ้มกันที่จะมาดูแลพวกเราทั้งหมด เมื่อวันก่อนพี่เห็นว่ามีคนแอบมาทำท่าลับๆล่อๆที่บ้านของเราพวกพี่เลยไม่ไว้ใจพี่ใหญ่ของบ้านอธิบายให้น้องเล็กได้เข้าใจเขารู้สึกปวดใจยิ่งนักหากรู้ว่าน้องสาวที่น่ารักของเขาจะรู้สึกไม่ดีแบบนี้เมื่อหนิงฮวาได้ยินก็คิดในใจว่านางอยากจะคุยเรื่องนี้กับทุกคนอยู่เหมือนกัน เพราะเจ้าโกโก้กับเจ้าไทเกอร์บอกนางเมื่อสองวันก่อนแล้วว่ามีคนมาป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆบ้านหลินมาสักพักหนึ่งแล้วหนิงหวงกับหนิงเหอชะงักไปทันทีเมื่อเห็นสีหน้าของหนิงฮวามีอะไรที่น้องยังไม่ได้บอกพวกพี่ใช่หรือไม่หนิงหวงถามน้องสาวของตนเองทันที มีเจ้ากะเรื่องนี้ข้าก็รู้มาสักพักแล้วและกำลังจะปรึกษาทุกคนอยู่เช่นกันหนิงฮวาเล่าเรื่องที่เจ้าโกโก้กับเจ้าไทเกอร์มาบอกให้เธอได้รู้เมื่อพี่ชายทั้งสองคนรู้เรื่องถึงกับทำหน้าเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิมพี่ว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วพวกเรารีบไปปรึกษาท่านพ่อกับท่านแม่กันจะดีกว่า พี่ใหญ่บอกกับน้องทั้งสองคนและทั้งหมดก็ชวนกันไปหาท่านพ่อกับท่านแม่ทันทีหลังจากพูดจบมีอะไรกันหรือไม่เฟยเทียนถามออกไปทันทีเมื่อเห็นสีหน้าของบุตรทั้งสามคนมีเจ้ากะท่านพ่อหนิงฮวาเป็นคนบอกกับบิดาเฟยเทียนพยักหน้ารับรู้เขาเดินไปบอกกับภรรยาและทั้งหมดก็เข้าไปในบ้านพร้อมกัน ที่นี่พวกเจ้าบอกพ่อกับแม่ได้หรือยังว่ามีอะไรเกิดขึ้นเฟยเทียนถามบุตรของตนทั้งสามเป็นหนิงหวงที่เล่ารายละเอียดให้กับบิดาและมารดาของตนเองฟังเมื่อเฟยเทียนและหนิงอวี่ได้ยินเรื่องราวจากบุตรชายคนโตถึงกับแสดงสีหน้าวิตกกังวลขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ในระหว่างที่ทุกคนยังคงเงียบอยู่หนิงฮวาก็ทำลายความเงียบด้วยการพูดขึ้นว่าท่านพ่อท่านแม่ข้าคิดว่าเราคงต้องเข้าไปในเมืองเพื่อไปซื้อทาสที่มีวรยุทธ์มาสักสามสี่คนแล้วเจ้ากะหนิงฮวาเสนอความคิดออกไปตอนนี้นางก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรดี วรยุทธ์ของบ้านหลินตอนนี้ยังอยู่ที่ขั้นก่อตั้งกันอยู่เลยยกเว้นตัวของนางที่ตอนนี้ขึ้นมาถึงระดับขั้นกลางแล้วแต่เรื่องนี้นางยังไม่ได้บอกให้กับทุกคนได้รับรู้หนิงฮวาตัดสินใจที่จะบอกกับทุกคนตอนนี้น้องเล็กอยากจะพูดอะไรใช่หรือไม่หนิงเหอมองหน้าน้องสาวและถามออกไปทันที หนิงฮวาพยักหน้าให้กับพี่รองทันทีมีอะไรหรือเปล่าลูกหนิงอวิถามบุตรสาวของตนด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน มีเจ้ากะท่านแม่คือข้าจะบอกกับทุกคนว่าระดับวรยุทธ์ของข้าตอนนี้ขึ้นมาที่ระดับกลางเรียบร้อยแล้วเจ้ากะทุกคนเมื่อได้ยินที่หนิงฮวาบอกถึงกับตกใจเวลาแค่ไม่ถึงสองเดือนหนิงฮวาสามารถฝึกฝนตนเองได้ถึงระดับนี้แล้วหากคนภายนอกรู้คงยกย่องให้หนิงฮวาเป็นอัจฉริยะในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา เมื่อทุกคนหายตกใจแล้วต่างก็ยินดีกับหนิงฮวาที่ขยันขันแข็งจนขึ้นมาถึงระดับนี้ได้หนิงฮวายิ้มหวานให้ทุกคนนางรู้สึกอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่กับครอบครัวทุกคนเป็นเหมือนแรงใจในการดำเนินชีวิตของหนิงฮวาอย่างแท้จริงข้าดีใจมากที่ได้กลับมาหาทุกคนเจ้าค่ะหนิงฮวาบอกพร้อมเข้าไปกอดมารดาของตนทุกคนเมื่อเห็นภาพแบบนั้นก็น้ำตาซึมไปตามๆกันเกือบไปแล้วที่ทุกคนจะสูญเสียหนิงฮวาไปหนิงฮวาใช้ชีวิตให้ดีในทุกๆวันนางไม่คิดว่านางเป็นคนอื่นอีกต่อไปเพราะท่านเทพบอกกับนางว่าหนิงฮวาก็คือนางนางก็คือหนิงฮวา ยามเซินครอบครัวหลินเดินทางเข้าเมืองโดยเจ้าโกโก้หนิงฮวาสั่งให้เจ้าไทเกอร์ดูความเรียบร้อยภายในบ้านให้ดีหากใครเข้ามาสามารถจัดการได้เลยเชิญขอรับนายท่านทั้งหลายอยากได้ทาสแบบไหนขอรับคนงานที่อยู่ร้านซื้อขายทาสออกมาต้อนรับคนบ้านหลินอย่างกระตือรือร้น ข้าอยากได้ทาสที่เป็นวรยุทธ์สักสี่คนเฟยเทียนบอกออกไปด้วยน้ำเสียงราบเรียบส่งผลให้รูปลักษณ์ของเขาในตอนนี้เหมือนเป็นคุณชายผู้สูงส่งได้เลยขอรับเชิญทางนี้ขอรับคนงานคนเดิมนำทางเข้าไปด้านในด้วยตนเองเขารับรู้ได้ว่าคนกลุ่มนี้ต้องซื้อทาสกลับไปอย่างแน่นอน ครอบครัวหลินเดินไปเรื่อยๆเห็นผู้คนหลากหลายแบบหนิงฮวาแอบสงสารคนเหล่านี้ในใจไม่ได้แต่นางไม่สามารถช่วยใครได้มากในตอนนี้ข้าขอให้ท่านนำผู้ที่มีฝีมือดีที่สุดมาให้ข้าเลือกได้หรือไม่เฟยเทียนไม่อยากให้ลูกและภรรยาของตนเองดูภาพที่ไม่น่ามองเช่นนี้ คนงานรับทราบและรีบไปจัดการให้ทันทีตอนนี้ครอบครัวหลินอยู่ในห้องห้องหนึ่งเพื่อรอทาสที่มีวรยุทธ์มาให้กับพวกเขาทั้งหมดได้เลือกมาแล้วขอรับคนงานเดินนำหน้าทาสทั้งสิบคนเข้ามาในห้องเฟยเทียนหันไปหาลูกสาวคนเล็กของตนเพื่อปรึกษาท่านพ่อเจ้ากะ ลูกขอเป็นคนเลือกเองเจ้ากะหนิงฮวาบอกออกไปเฟยเทียนไม่ขัดใจลูกสาวเพราะรู้ดีว่าลูกสาวของตนนั้นพิเศษมากเพียงใดหนิงฮวาเดินไปและสำรวจทุกคนตรงหน้าอย่างสงบทาสทั้งสิบคนไม่คิดว่าตนเองจะถูกเด็กสาวที่ไม่น่าจะถึงวัยปักปิ่นมาสำรวจตนเองแบบนี้ ข้าเลือกห้าคนนี้เจ้ากะหนิงฮวาบอกและชี้ทาสทั้งห้าคนออกมาคนงานในโรงค้าทาสดีใจมากที่ขายทาสได้ทีเดียวถึงห้าคนต้องบอกก่อนว่าการซื้อขายทาสที่มีวรยุทธ์นั้นเป็นสิ่งที่ได้กำไรมากที่สุดเพราะทาสพวกนี้ราคาแพงที่สุด